เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับพบกับผมเอสโอสตอนเอวันนี้นะครับ ผมก็จะ มารีวิว2ชุดนี้นี่มันโคนันนั่นแหละ โคนันนะทุกคน โคนันกับชายชุดดำคือมันออกมานานแล้วแหละแต่ผมไม่มีโอกาสได้รีวิว ก็นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวแต่จะเปิดเป็นคร่าวๆนะ มาเริ่มจากโคนันก่อนเลย มาเดี๋ยวผมแกะทั้งสองชุดรอนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มานะครับ ตอนนี้ผมแกะเสร็จแล้ว ก็ไม่โฟกัสเลยทุกคน โอเค ก็โฟกัสแล้ว อันนี้ข้างในก็จะมีสนามให้ อันนี้คือสนามนะทุกคน ตัวนี้คือสนาม สัปดาห์หน้าเดี๋ยวผมจัด deck profile Lost World ดีกว่า อ่ะ นี่ครับคนนั้นเดี๋ยวผมแกะข้างหลังแบบ จะตัดทำไมเนี่ยคุณ มันได้ปะเนี่ย มือสั่น โอเคแกะได้ละ เอือ ผมจำได้มันมีหลังกล่องเลยนะ ใช่ปะ มี โอ้โห โคนัน โห หล่อเท่ อ่ะ ดูหลังกล่องไปละ ก็อันนี้ก็จะเป็นโคนันยอดนักสืบจิ๋วนะครับ เขาจะให้ทั้งหมด5ใบมาเป็นบัดดี้ ไฮบาระไอครับ ตัวเอกของเรามั้ง นางเอกมั้ง อันนี้ก็ไม่โฟกัสเลยทุกคน ขอให้มา2ใบนะครับ ถ้าผมพูดชื่อผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่าผมไม่ได้ดูโคนันนะครับ นี่ครับ นั่นเป็นไงนะครับ โยชิตะนั่นเอง ก็เป็นไซส์0ให้มา4ใบ เทคก็ค่อนข้างดีนะครับ ไซส์1นะ พลังก็ค่อนข้างดีเนี่ย ให้มา2ใบนะครับ คือถ้าผมไม่ได้อ่านชื่อผมขอโทษด้วยนะ เพราะว่าผมไม่ได้ ดูโคนันนะครับ ทุกคนผมขอโทษด้วย เป็นไซส์1ไม่มีอะไร ตัวนี้ผมเชียร์เป็นนางเอกนะครับ โมริรัน นี่คือคุโดชินิจิ1นั่นเองครับ พอแล้วก็อ่านความสามารถเอาได้นะครับ อันนี้ด็อกเตอร์ที่เจอคนตอนแรกนั่นเอง โมริโคโคโร่ ผมขอรีวิวแบบเปิดแบบนี้นะ โคนัน2คุโรชิ2อันนี้เป็น อีเวนต์ทำไมอีเวนต์มันเยอะจัง อีเวนต์นะครับ อันนี้รองเท้าของโคนันนี่เอง ให้มา4ใบแล้วก็ไม้ตายนะครับ ไม้ตายขอให้มาเต็มที่นะ4ใบ แฟกยอดหนังสือจิ๋วโคนันโอเคเดี๋ยวผมตัดไปชุด2นะครับ ตานี้นะครับก็จะเป็นตาที่รีวิว ชายชุดดำ เดี๋ยวผมทำทุกอย่างให้เสร็จเลยนะ อันนี้นะครับเราก็จะมีหลังกล่องซึ่งอันนี้คือหลังกล่องนะทุกคน เก็บไว้ก่อนอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเป็นการ์ดอะไร อันนี้การ์ดหน้ากล่องครับเขาให้มา4ใบ ไซส์3ให้มา4ใบ ไซส์1ให้มา2ใบ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยนะทุกคน ไซส์1เหมือนกัน ไซส์1 2ใบครับ ไซส์2 2ใบ ไซส์1 1ใบเอ้ย2ใบครับ จอมโจรคริสให้มา2ใบ ไซส์1 1 2ใบครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดอีเวนต์นะครับเป็นอีเวนต์นี่ก็แบบคล้ายๆเวทมนต์นะครับก็เป็นเวทมนต์ ให้มา2ใบ เอ้ยไม่4ใบผมพูดผิด อีเวนต์อันนี้ก็แบบคล้ายๆดาโกเนจี้อ่ะ ครับ ให้มา4ใบ อาชญากรให้มา2ใบ อีเวนต์4ใบ แล้วก็ item นะครับ มันจะเป็นยาที่โคนันเจออะนั่นแหละครับเจอตอนแรกเลยนะ ที่โดนวางยาแล้วก็กลายเป็นเด็ก ผมขอไม่ spoil มากแล้วกันเพราะว่าอย่าง ถ้าผม spoil ผมขอโทษนะทุกคน องค์กรชุดดำขอให้มา4ใบนะทุกคนอีกใบหนึ่งอยู่นี่เมื่อกี้ตกอ่ะ ก็คร่าวๆนะครับรีวิว deck จอมโจร เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บการ์ดแบบ แฟกโคนัน The Series อ่ะมาดูการ์ดนะครับทำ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 ใบอันที่แล้วมันเป็นโคนันนะทุกคนใบนี้นะ What เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันหน้ากล่อง โคมได้หน้ากล่องมาส่งไป เอ้า มันโคนันดีโอจบแล้วทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้เป็นของฟรีโอเคครับขอกราบลาในการรีวิวครั้งนี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย